ไหม
จับปากก่อนจับปาก
เออดีมาก อร่อยไหม อร่อยไหมน้องกิน
วันนี้มากินขนม ให้รางวัลน้องๆใกล้วันสงกรานต์แล้วพรุ่งนี้เราก็จะได้เล่น
มามามา
น้ำเล่นแป้งแล้ว
ไม่มอบเด็ก
พรุ่งนี้ต้องประหยัดแน่นอนนะเฟซก่อน
อันดามีเพื่อนใหม่มานะคะไม่รู้คนไหนช้างไม่รู้คนไหนครู
ดาวบอกหวานจังเลย คำเดียวรู้เรื่อง
เราก็ว่าหวานจังเลย
อร่อยมาก คำเดียวรู้เรื่อง
พอแล้ว กินด้วยอันดามีเพื่อนใหม่แล้วนะคะน้องขาว มากินหลอกเด็กเลยพวกนี้
ให้บาทป่ะ
ไอ้ขาวงงอ๋อต้องไปจุ๊บก่อน อ๋อแสดงว่าเขาเคยทำเอาได้กินได้หนึ่งรางวัลไหม
นอนให้ดูก่อนนอนลง นอนลง นอนลงก่อนแมวนอนลงนอนลง นอนดีๆนอนดีๆนอนดี นอนไม่ดีไม่ได้กินไม่เอานอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนนอนลง นอนลง ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้มันต้องมาเถียงเลยนอนเลย นอนลง ไม่เอา นอนก่อนนอนก่อน อันดา
นอน
นอนลง นอนลงนอนลงนอนลงเร็ว นอนดีๆนอนลง บอแมนบอแมนนอนลงเร็ว
ไปนอน
ไม่นอนก็ไม่ให้
เอาไม่ได้กินแล้ว
นอนดีๆนอนลง นอนลงนอนลงไม่เอานอนลง แดงเลยนอนลงนอนลงนอนลงบอกให้นอนลงนอนลงดีๆเออนอนลงนอนดีๆนอนลง เออรับมารับมารับมา
เอา นอน
รับดี
นอนหลับด้วยนอนให้หลับ
รับดี รับลง เออ โอเคนี้
เออ
ผ่าน ผ่าน
ไม่ใช่เรื่องมากยากเลย
ลบ พอแล้วเดือนเดียวเอง ไปกินมั่ง อ่ะเอานิ้วโป้มา บน
มีนิ้วโป้ด้วยเหรอช้างเอานิ้วโป้อยู่ไหน ไม่ใช่ให้นอนกิน
มาก่อนอาปากอาปาก เอาตรงนี้ดีกว่า บน
เอาป้อนตรงไหนดีเอาไปแกล้งน้องอีกแล้วเอาคนอ้าปากรอก็อ้า
จะเท่มาก
นี่ <laughs> คนลุ้นก็มี <laughs> ไม่ได้นอนลงนี่ไง มีอีกมีเยอะ
นอนก่อนนอนก่อนรับลงรับลงรับลงดิ
วันนี้คนมีเขาซื้อขนมมาให้นะคะวันนี้เยอะแยะเลย
เอฟซีเจ
โอ้เหมาะใหญ่แล้วเหมาะ
มาใหญ่เลยเหรออ่ะ
นอนลง จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อนนู่นนู่น จุ๊บนู่น
นอนลง นอนลงก่อนเร็วหลับลงหลับลงหลับดิ หลับดิ หลับเลยหลับเลยหลับเลยหลับลงเลยหลับมาหลับมาหลับดิ
โอ๊ยตายก่อนดา โอ๊ย นี่หลอก10 ล้อมาแล้วจะกลัวไหมไม่ตื่นนะคะว่าต้องกินขนม ที่จริงนางอย่ากลัวนะคะนู่นค่ะรถขนน้ำนะคะที่นี่เราได้ซื้อน้ำกันแล้วพระใหญ่ก็จะขนทุกวันเลย ช่วงเทศกาลนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะที่พระใหญ่ขาดแคลนน้ำนะคะก็ต้องซื้อข้างล่าง
เดี๋ยวซื้อห่อน้ำใส่ถุงมาขาย
ควานก็จะห่อน้ำใส่ถุงมานะคะพรุ่งนี้ไม่มีอะไรอาบกันนะคะพรุ่งนี้
ได้ไหมคือ
ดูเพื่อนเพื่อนใหม่แล้วเป๋มาอยู่แล้วได้เพื่อนขาว เขามาให้ลูกแล้ว <laughs> พอควานมาให้ลูกแล้วโอ้ยอันดา
ปาก ปาก
ไหนอาปาง
ลุกขึ้นลุกขึ้น บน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  นี่มาบนบนบนมาบนมา เอาปากแล้ว ลุกขึ้น ลุกแล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เอ้ย
หนึ่งสอง
หนึ่
หนึ่งสอง
ง
เอา ไปแล้วนะไปแล้วนะลุกขึ้นเร็วลุกเร็ว
อ่ะเขาไปแล้วพวกเราไปแล้วอ่ะ
มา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  อันนี้มา
ดู
หนึ่งสอง
ใครมาก็จะต้องจอดดูอันดานะคะเพราะเขาน่าร
อ่ะยกสูงสูงขึ้นสูงสูงขึ้น
ักอ่ะอ้วนสูงครับไปดีก่อน
ยกสูง ยกสูงขึ้นสูงยืนเร็ว
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ
ยืนขึ้นเร็ว ครับด้วย
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ครับก่อน
ครับก่อนครับก่อน ครับเร็ว แล้วมันแล้วครับดิ
สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ